คือจังหวัดอะไรนะคะ หนองคาย
หนองคายเหรอแต่เราก็
ใช่แล้ว
เราไปบึงกาฬ
ลำชีใช่ปะใช่ปะโต๊ะสาม สารคามคือลำชีใช่ปะ วู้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 
แต่ว่าเรื่องหนองคายเราก็ไปวันที่3อยู่ เราไปหนองคายวันที่ 3 กุมภา
อ้าว มีคนถามอยู่ว่าหนองคายอ่ะวันไหน
3 กุมภาชิคชิคตลาดชิคชิคมาร์เก็ตไงคะ
ครับก็คือว่าหนองคายมีอยู่นะแต่ว่าเดือนหน้านะคะ
อืมต้นเดือนอยู่
ลำชีสารคามใช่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 ไหม
โอเคโอเค
บอกเลยว่า เจอแน่แจ่วฮ้อนอร่อยซอยจุสดคือปังไม่ไหว ปังไม่ไหวจริงๆนะคะ
อีก25 นาทีค่ะ
ค่ะเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเหลือทำผมนิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็แอนจะเปลี่ยนชุด พี่006ว่าเห็นหน้าแล้วคิดถึงถุงกันชื้นเมื่อคืนขึ้นมาเลย <laughs> ถุงกันชื้น
ถุงอะไรนะคะ
ตำนานเกลือ
ตำนานเกลือ
ขอร้องเลย โอ้โห
บืนด้วยอะไรด้วย
ตำนานเกลือ กันยังอุตส่าห์ว่าแบบเอ้ย
ดันเด้นเด้น
บืนให้มันเป็นตำนานเกลือที่หายาก พะนะอีหลีได้เธอเฮากับมันใจของเฮาอยู่ ว่ามันเป็น ตำนานเกลือว่าแบบมันหายากนะเป็นวัตถุดิบที่โหเป็นตำนานเกลือเลยนะมันหายากเอามาใส่อันใน มาล่า อัน หมอไฟน่ะนะ วุ่นวาย FC นั่นล่ะพากันมาถ่วงว่าอัน มันถุงกันชื้นนะคะมันถุงกันชื้นมาซะดิเอากันชื้นจังไหนข่อยก็กินมาตั้งแต่ใดเท่าใด ข่อยก็งงตัวบ่นะ และแต่งหน้าเสร็จแล้วเหลือทาปากแต่เดี๋ยวค่อยทาค่ะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ทอรอเออมอเธอ
Yes
มันไม่มีปลั๊กใกล้ๆเราเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะต้องขยับขยับ
แล้วถ้าสมมติเรา เสียบปลั๊กตรงนั้นมันจะมาถึงไหมคะ
ลองไหมแต่ว่าเราต้องขยับ
ขออนุญาตลองได้ไหมคะ
เราต้องขยับไงหมายถึงว่า ตรงไหน
ตรงนั้น
พี่ว่าอาจจะถึงแหละแต่ว่ายังไงเราก็ต้องขยับหน่อยนิดนึงอ่ะขยับมาใกล้ๆเลยค่ะ
ทุกคน ปวดฉี่มากเลย
ไม่ฉี่
ไปอยู่กับพี่นุ้งนี่ก่อนนะ
ไม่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 ต้องมาอยู่กับเราไม่
ไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมอ่ะอ๋อเป็นสีอันนี้เป็นสีแบบ
สีธรรมดาเลย
กุ้ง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 
ธรรมดาเลย ไม่ต้องอยากดูหรอก
ลินดาสี่กพมากทมเลย พี่หญิง นัดแนะกันกับน้องลินดา
เออพี่หญิงเขามาอยู่มา
4 กุมภาเราไปไหนนะ อุ้ย หั
สมุด
วหลิมเลยหัวฟีบ
สมุดแล้วนี่
ทุกคนจริงๆนะอยู่ในไลฟ์สดเนี้ยก็ได้เห็นทุกอย่างที่มันเป็น original มินตาจริงๆแหละคือว่า
วันที่4อยู่สมุทรสาครค่ะ
แป๊บนึงนะ อ๋อวันที่4อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ แป๊บนึงนะ
น้องเอากระดาษออกดิ กระดาษอะ
กระดาษอะไรนะคะ
เนี่ยนะเอาทำไมไม่เอา
อ้าวไม่เห็นเลยนะคะมันมีอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ อุ๊ยใช่พี่สาวไหมหน้าคล้ายกัน เธอ
เรานะ
เราหน้าคล้ายเธอเหรอเธอมาดิ
ไม่นะ
ไม่เร็วๆเธอมาก่อนเร็วๆ ไม่ใช่พี่สาวนะเพราะว่าถ้าทุกคนอ่ะเพิ่งเห็นนะทุกคนจะเหมือนว่าอุ๊ยน่ารัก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 แต่ทุกคนถ้าดูไปอีกแป๊บเดียวเลยจะรู้เลยว่า เหมือนเกลียดกันหรือว่าอะไรไหมนะเขาเกลียดกันหรือเปล่านะ <laughs> เขารักกันจริงหรือเปล่าอะไรทุกคนต้องรอดูก่อน
มีคนบอกว่ามาถึงก็ด่าเลยเมื่อกี้
ฮะ
มาถึงก็ด่ากันเลยอะ
แกเขาบอกว่าชอบเสื้อแดงวะ
ฮะ
ชอบเสื้อแดง
อ๋อ
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะพี่นุ่งนิกเป็นผู้จัดการมีนเองทุกคนที่โทรเข้ามาก็จะคือฉี่รับสาย สีเล็บพี่นุ้งนิกสวยจะไปทำตามเธอขอร้องนะ เอาเล็บมาให้ดูหน่อยขอร้องเลย <laughs> นี่ เป็นวิ่ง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 เธอ อยู่นิ่งๆตีเลยเดี๋ยว
เราเพิ่งทาน
อ๋อโอเค
ทานมา
นะอ่ะแคปไปเลยนะคะเป็นวิ่งวิ่ง
อุ๊ยเหมือนนา กากิ เหมือนคากิเลย
แม่งบูลลี่มือตัวเองบอกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนคากิเลยบูลลี่มือตัวเอง งงมาก
ไม่ได้บูลลี่จากคากิคือน่ารัก
ทุกคน
คากิแปลว่าน่ารัก
ไม่รู้ว่าใครจะตื่นเต้นหรือเปล่าแต่เราตื่นเต้นว่าเราจะได้ใช้อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> ของพี่นุกนิก
เธอ
นะ
ไม่มีแล้ว
อะไร
ไม่มีอะไร
ทำไม
เราก็จะดูว่าเธอจะเป็นยังไง มันจะอาจจะแรงไป
ขอเดานะ อันนี้คือพัดลมความว่ามีลมออกมา
ใช่ครับแล้วนั่นคือความร้อนใช่ครับ
ส่วนอันนี้คือความร้อน ส่วนนี้คือเปิดและปิด
yes
เข้าใจโอเคสมมตินะเริ่มเลย ลืม
หมดยังคะ
หมดละค่ะลืมบอก ไม่สร้างตำนานผมพันนะ no ผมพัน no ผมพันเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่
พี่ทำไมนะ
มีเซนส์ทางด้านในการทำผมทางด้านในการ <laughs>
เป็นทางการมาก
ทางด้านการทำผมพอสมควร
อืม ก็ฝากสั่งให้ค่ะ เฮ้ยพี่ขยัน
ทำไมต้องทำหน้าหล่อด้วยอะน้องวิ
อ๋อ ธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติเลยครับไม่ได้ตั้งใจเลยครับ อย่าลืมทาปากนะ
อ๋อโอเค
ขอบคุณนะคะคือแบบจริงๆนะบางทีก็เตือนได้เลยนะเพราะว่า ตอนไปถ้าทุกคนดู เจ็ดสีคอนเสิร์ตสัญจร บอกตรงๆเลยนะว่าลืมสางผม อุ้ย อันนี้ต้องทำเป็นน้อยๆแน่เลยอ่ะลองดูนะ โอเคครับ อ่ะฝั่งนี้นั่นแหละเดี๋ยวฝั่งนี้ ทุกคนแป๊บนึงนะมินขอใช้สมาธิในการ ทำผมก่อน วันนี้งานเจ้าพ่อพญาแลชัยภูมิจ้าใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะบางทีมินอะตั้งใจทำผมอยู่ถ้าเกิดแบบมีคำถาม ที่ พี่ๆทุกคนพอจะช่วยกันตอบได้ก็ช่วยกันตอบได้นะคะขอบคุณค่ะไปต่อ ไปต่อเลยครับ มา ข้างในนี้อ่ะ นี่ ก็ข้างบน อาจจะ เราอาจจะ ชอบทรงผมแบบพี่คนนั้นชอบสีเล็บแบบพี่คนนี้แต่สุดท้ายแล้วเราต้องสวยในแบบของเรา
ใส่ตัวนี้แหละ
เรามาเครื่องได้ไหมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
อืม
ขอกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ทาลิปก่อน ผมเนี่ยจริงๆช่วงนี้จะชอบแบบรวบครึ่งตรึงใจ รวบครึ่งตรึงใจแต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าชุดมันเป็นยังไง นะคะ หน้าสดไม่มีแอปใช่ไหมคะไม่มีแอปค่ะแต่ว่าไม่ใช่หน้าสดค่ะ หน้าที่มินแต่งมาละ หน้าที่มินแต่งแบบที่สุดแล้วก็คือได้เท่านี้ <laughs> แต่งหน้าไม่เป็น โอเค ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงแล้วกัน อันนี้ชุดยังไม่ขึ้นเวทีก็จะเป็นแบบ
อืม
Y2K ชุดไม่ขึ้นเวทีก็จะเป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นคนใส่เสื้อผ้าแบบนี้จริงๆนะ ถ้าเห็นอยู่ข้างนอก คือแบบ ถ้าทุกคนเห็นมินอยู่ข้างนอกที่ไหนก็แล้วแต่แล้วดูมินใส่ชุดแบบเป็นอย่างนี้ดูเป็นแบบ มิดชิดอะไรเงี้ย ถ้าเจอแล้วทุกคนสงสัยว่า ใช่มินตาปะวะ ใช่ไหมวะนั่นอะแสดงว่าใช่ถ้าทุกคนเจอแล้วสงสัยว่าใช่ไหมวะทำไมเขาไม่แต่งตัวเหมือนบนเวทีหรือ เขาดูไม่แต่งตัวอะไรแบบเนี้ย ถ้าทุกคนสงสัยเงี้ยแสดงว่าใช่ เพราะว่าถ้ามินตาไม่ได้อยู่บนเวทีหรือถ้าไม่ได้อยู่ทะเล อุ้ย
แต่ว่า
ได้เลย พี่มินตาดื้อไหมคะ
<laughs> ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อหรอก ไม่ดื้อหรอก
เฮ้ย เราไม่ดื้อแล้วมาขำอะไรอย่างนั้น
<laughs>
ขออนุญาตฉีดน้ำหอมนะคะ
นี่
มันจะมีคอมเมนต์เยอะเลยที่แบบว่าเวลาไปเจอเราที่งานแล้วก็บอกว่า พี่ตัวหอมมากค่ะพี่ใช้อะไรมินว่าจะทำเป็นคลิปออกมาอยู่ว่ามินอะ ทำอะไรบ้างใช้อะไรบ้าง
เดือนมีนาอะไรเนาะใครวะน่ะ เดือนมีนาปัดฝุ่นซอกขู่
อะไรนะ
เราอ่านไม่ทันนักลีนะแน่เลยใช่ไหม
อ๋อเหรอไม่รู้
ลีนะพิมพ์มาใหม่ดิอยู่ข้างบนนู่นน่ะ โอ๊ยฉุนตัวเองแล้ว
บุดามันบัด
เดี๋ยวไปแล้วนะเดี๋ยวไปแล้วนะ
ครับ
50ละ โอ้โหถ้าจำเขา เดือนมีนาปัดฝุ่นช็อกครูและบุคลากร เดี๋ยวจะเสนอผอจ้างมินตามานะคะ
อ๋อปัดฝุ่นช็อกช็อกช็อก
ช็อกและเขียนกระดานค่ะ
ช็อก
ไม่ใช่คนละช็อก
อ๋อ
คนละช็อกค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ไม่เล่นแล้ว
นะฮะ โอเค
ฉันไม่เปลี่ยนหรอกเสื้อตัวนี้แหละก็น่ารักเหมือนเดิม
เราจะต้องมัดผมดีไหมนะ ไม่หรอกเนาะไม่ต้องมัดหรอกเนาะผมอะ
ไม่ต้องมัดค่ะถ้าเธอไม่รำคาญนะ
อุ๊ย ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ
ถ้าเธอไม่รำคาญนะคะ
ไม่ใช่สติกเกอร์ขอบคุณของขวัญค่ะเราคิดว่าเราอาจจะไม่รำคาญนะคะ
โอเค
ใส่ตุ้มหูแล้วสร้อยก็ประมาณนี้
ไม่ได้เลยละเข็มขัดไหมหรือไม่
เข็มขัดแต่ว่า ไป โหนี่ไม่เคยไลฟ์จนแบบพาทุกคนมาตามติดแบบทุกวินาทีขนาดนี้นะเนี่ยบอกเลย
Exclusive เลย
Special เวอร์ อะไรอะเขาบอกว่าอะไรกันชัยภูมิ
เจอกันค่ะเดี๋ยวก็ออกแล้วล่ะ
ใช่ค่ะอยู่ชัยภูมินะคะวันนี้เล่นอยู่หน้าศาลากลางเฮ้ย
เล่นอยู่สารกลาง
ศาลากลาง หน้าศาลากลางนะคะแล้วก็เวทีกลางอีกเช่นกันนะคะอุ๊ย เอ Sexy Lady มันอยู่ไหนนะ
อะไรนะ
เข็มขัดเราอยู่นี่ค่ะเราเจอแล้วจ้า
โอเคค่ะ
เนาะ เดี๋ยวนะนี่ปะ
ไป
คอนเสิร์ตกี่โมงคะ
สองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
ถ้าขึ้นเวทีแบบคอนเสิร์ตเลยอะค่ะ สองทุ่มสี่สิบห้า นะคะแต่ว่านี่ต้องไปก่อนเพราะว่าต้องไปเวที
ไป
กาชาดไปช่วยขายบัตรกาชาดใดๆเอิงเอย
ช่วยช่วยขาย มาทำบุญกันนะ ใครอยู่อ่ะ
ทำไมเขาถึงต้องบอกว่าเป็นทำบุญนะคะกาชาดอะ
เพราะมันแบบว่ากาชาดไงเขาแบบว่าเหมือนเงินที่ได้ก็จะไปช่วยแบบกาชาดไปช่วยงานกาชาดแบบ
กาชาดคืออะไรอะ
กาชาดคือแบบช่วย อะไรไปเรื่อยช่วยแบบผู้หญิงช่วยเอาไปช่วยเหลือคนต่างๆ
เอาไปช่วยเหลือ ต่างๆอ๋อเหรอ โอเค
เงินที่ซื้อสลากกาชาดก็จะเอาไปได้ไปทำบุญ สวยจังเลย แปลก แปลกแปลก
แปลกๆอยู่ใครชมไม่น่าตกใจถ้านุ้งนิกชมบอกเลยนะ
แปลกแปลกไม่เราเห็นไลฟ์ไงเราก็ชม
อุ้ยไปเจอที่หมูสีน้ำตาไหลเลยขอบคุณมากนะแต่อย่าบอกว่าควันไก่ย่างร้านข้างๆไม่เอานะ ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวถือให้ไป
ไปฉี่อีกทีนึงได้ไหม
อ๋อได้ดิได้ดิ
เธอ entertain นะ
โถเออ
เพราะเราเดาเลยว่าที่งานอะห้องน้ำน่าจะ
มีห้องน้ำอยู่แต่ว่าน่าจะไม่น่าเข้าเท่าไหร่อ่ะ
หายากอาจจะ ไปด้วยนะโอเคได้
ก็อยากจะตาไปอะไรเงี้ย
ตามติสชีวิต
นี่ใจสุดอะ
เอา
มันพังเหรอ
ไม่พังค่ะแต่ว่า มันใส่ไม่เข้าสักทีโอเคได้ละ
ว้าวสวยนะ เอากระเป๋าไปไหมไม่เอาหรอก เอาไหมคะ
คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอยู่ในนั้นให้เราจะต้องเอาไป
ถ้าไม่มีไม่เอา
ตึงดึงไม่มีค่ะ
เอ้ย
ไปโอเค ยาดมเธอมีเนาะ
เอาไปด้วยก็ได้เออเอาไปด้วยก็ได้
อยู่กับตัวเธอ โอเคค่ะ ไป นักดนตรีเรานะครับ อ้าวทำไมทุกคนออกพร้อมกันหมดเลยอ่ะ อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
ไปไม่ไปเหรอคะ ไปด้วยกันก็เลยไปด้วยกันเลยแต่ว่าเราจอดตรงกันข้ามข้างหน้านะแล้วก็เดินเข้าไปเอา เพราะว่าน้องต้องเข้าไปที่บูธ
เอาไว้ข้างหลังไม่ได้ตีเปล่าวัว
เฮ้ยนายไปคันนู้นแหละ
อ๋อ
เพราะเราจอดแค่หน้างาน
ดีกว่าเนาะ
เราต้องรอน้องเข้า
ได้
วันนี้เล่นที่ไหนที่ชัยภูมิครับ
โอเคบ๊ายบายครับ
อุ้ยมืดเลย
เอาไฟไหม
เอาได้ไหมคะ
พี่นุขอไฟหน่อยค่ะ
ครับ
ขอไฟหน่อยครับน้องไลฟ์อยู่
ออกไฟจ้า
ขอบคุณค่ะ
ใส่เกิบภาษาคนจังหวัดไหนนะ
ส่วนไหนก็ได้ค่ะ
<laughs> งานเจ้าพ่อชัยภูมิ ชัยภูมิต้องลุกเป็นไฟพะนะ
นี่ หนาวอยู่ไม่ได้ลุกเป็นไฟเท่าไหร่ เย็น
ต้องเซตตลอดไหมคะหรือว่าต้องเป่าไดถึงจะได้แบบนี้ใช่ไหมมินว่าต้องเซตตลอดค่ะเป่าไดก็ไม่ได้อย่างนี้ พูดตรงๆเลยว่า ยากอยู่เซตยากเลยค่ะ สำหรับทรงผมทรงนี้นะ ไว้เจอกันนะพี่มินไว้เจอกันค่ะน้องลินดา
สตูลนะ
สตูลนะเจอกันนะมาชลบุรีอีกนะคะพี่มินตา ได้เลยค่ะยินดีเลย เอาพวกเราไปด้วย นี่ไงพามาแล้ว นี่อ้าวทุกคนก็จะได้เห็นเลยว่า
ไม่อยากไปอะไร
ชีวิตของเราเป็นประมาณไหน วุ่นวายอยู่นะ หมายถึงเราเนี่ย <laughs> ชีวิตเราเนี่ยแบบว่า เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นอะไรคือว่าวุ่นวุ่นอยู่ ระยองมาไหมคะ ยังไม่มีเนาะยังค่ะ
อยากไปอยู่เข้ามาเลยค่ะ
ใช่พี่มินตาคนสวยไหมคะ พี่มินตาใช่ค่ะแต่คนสวยไหมก็ <laughs> แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะมองว่าไงเฮ้ย君のトリマリゲサリマリゲサマリゲリマリサリマゴレจบ
จินน่าจะโอเคจินตอบจินคุยจินแบบ
ใครคะ
สไตลิสต์ค่ะ คุยดีอะไรน่ารัก
ตำนานเกลือน่ารักมากว่าสัตว์ ทรงผมสวยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ต้องมาแล้วรอบ3แล้ว อุ้ย อย่าให้มันหนึ่งขนาดมาเลยก็คือร้องได้แค่นี้จริงๆนะพี่006มีคิวงานแถวนนทบุรีไหมครับ ไม่มี ไม่มีครับ เอ็นดูนะคิดชื่อจริงน้องหมาออกยังน้องเป็นผู้ชาย ยังไม่ได้คิดให้เขาเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะจริงจัง
เชื่อเลยนะ ชื่อ มดแดง
อ๋อ
ถามใครไม่ถามมาถามมีนตา แล้วก็บอกเลยนะมีนตาอินทิราไม่ใช่ว่าจะได้แบบเอเบิลเอเบลหรือว่าอะไรนะ มีนตาอินทิรานี่ไม่ได้ให้ชื่อมะยมก็ดีเท่าไหร่แล้ว
ไม่ตอบไม่ตอบว่าสมชายก็บุญแล้ว
น้องมดแดง
เออ
หมาชื่อมดแดง เขาพิมพ์มา อย่าบูลลี่นะ ก็น่ารักดีอ่ะหมาเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ อุ้ยมะขามเปียกไม่เอามันดูว่าเหมือนแบบ คิดถึงส้มตำไปนิดนึง เอาน้องมดแดง ได้ไหมอ่ะ เสียงหัวเราะไม่มีใครยอมใครเลยจากน้อง191
191
นะได้เนาะเห็นปะล่ะได้ น้องมดแดง
เอาถึงแล้ว เอาถึงแล้ว
แล้วเราต้องลงตรงไหนคะ
กระชากจ้ะ
โอเคทุกคนไปแล้วนะ ก็ลองดูนะว่าชอบเปล่าน้องมดแดง หรือไม่ก็ถ้าเป็นชื่อฝรั่งเอาน้องอะไร
แอน
น้อง Red Ant Red Ant
เออเน็ตแอน แอนแอนแอ
มดแดง
นนี่ดอก
N N N
เออแอนแอนแอน
เออ อุ้ยน้องมดคันไฟว่ะ
อืมคันเลย
ไม่เอามันคัน
อืมมันแสบอยู่
น้องมินตัดผมทรงอะไรคะ มินไม่สามารถพูดชื่อทรงได้เลยค่ะเพราะว่ามินไม่ได้ไปบอกเขาเป็นชื่อทรงแต่ว่ามินเอารูปไปให้เขาดูแล้วก็ จริงๆมินว่าเรื่องตัดผมมันน่าจะเป็นเซนส์ของช่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฝีมือของช่างด้วยแต่ช่างบอกว่าอ๋อ ตอนมินยื่นรูปให้ดูใช่ไหมคะเอาทรงนี้ค่ะเขาบอกอ๋อซอยเขาบอกเงี้ย ก็เลยคิดว่า ทรงซอยหรือเปล่านะ
สมผมค่ะ
รู้จักเนมสุรพงษ์ไหมครับ มินคิดว่าน่าจะรู้จักชื่อเขานะคะ อย่าเพิ่งลงไลฟ์นะให้ไปเหตุงานก่อน
ลงแล้วค่ะ <laughs> เขา
ไปด้วยจิ
<laughs>
ค่อยๆเดินระวังเหมือนเวที บูลลี่เด้อโตสามเด้อ มื่นเทื่อเดียวหนึ่งดอกจะมันบูลลี่คัก รักน้องมีนนะ รักพี่หญิงนะ พี่หญิงเป็นยังไงบ้าง ทำงานเยอะไหมช่วงนี้ อุ้ยแบตก็จะหมดด้วย
เรามีเขาเลย
อยากไปหาแล้วคิดถึงลีนะ เราจะได้เจอกันงานไหนเนี่ย ขอร้องเลย พี่น่ารักมากๆเลยครับ ชอบพี่มากขอบคุณค่ะชัยภูมิยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณค่ะ
เราเจอกันไหม
คืนนี้เจอกันครับ เจอกันครับ